โทนสีห้ามพลาดค่ะ PANTONE ประกาศสีใหม่ประจำปี 2023 คือสี Magenta ค่ะ PANTONE นะคะที่คนในวงการพิมพ์จะรู้จักกันดีค่ะกับผู้สร้างมาตรฐานการเทียบสีที่ชัดสุดๆหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Pantone Matching System ได้ประกาศสีใหม่แห่งปี 2023 ค่ะ สี PANTONE สำหรับปีหน้านี้นะคะหรือ PANTONE 181750 Viva Magenta คือเฉดสีธรรมชาติจากตระกูลสีแดงโดย Viva Magenta นะคะจะเป็นสีแดงเลือดหมูที่ให้ความสมดุลระหว่างความอบอุ่นและก็ความเย็นค่ะให้ความรู้สึกถึงความกระปรี้กระเปร่าบ่งบอกถึงสัญญาณใหม่แห่งความแข็งแกร่งค่ะ ซึ่งเป็นสีนะคะที่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญค่ะแล้วก็ไม่เกรงกลัวสิ่งใดเร้าใจมองโลกในแง่ดีแล้วก็ความสุขค่ะ โดย Letis Iceman นะคะผู้อำนวยการบริหาร Pantone Color Institute กล่าวเอาไว้ว่าในยุค Metaverse เรามองหาแรงบันดาลใจจากธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่มีอยู่จริงซึ่งสี Pantone Viva Magenta นี้นะคะก็มีรากฐานมาจากตระกูลสีแดงค่ะแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสีแดงของโคชิแนลซึ่งเป็นหนึ่งในสีย้อมที่มีค่าที่สุดในกลุ่มสีย้อมธรรมชาติค่ะอีกทั้งนะคะก็ยังเป็นหนึ่งในสีที่เข้มที่สุดและก็สว่างที่สุดเท่าที่โลกรู้จักค่ะดังนั้นนะคะ Viva Magenta ก็จึงเป็นสีที่มีรากฐานมาจากยุคดึกดำบรรพ์เชื่อมโยงปัจจุบันเข้ากับสสารเดิมอีกครั้งค่ะเรียกพลังแห่งธรรมชาติเพื่อกระตุ้นจิตวิญญาณและสร้างความแข็งแกร่งภายในของเราค่ะ ซึ่งสำหรับสีมาเจนต้านะคะหลายๆคนก็น่าจะพอเคยเห็นผ่านตากันมาพอสมควรแล้วค่ะอย่างชาวเน็ตหลายคนนะคะก็แซวถึงคาเมนไรเดอร์ดีเคดค่ะว่าในที่สุดเนี่ยคนจะได้รู้สักทีว่านายอ่ะไม่ใช่ไรเดอร์สีชมพูแต่เป็นสีมาเจนต้าต่างหากเรียกผิดไม่ได้แล้วนะ ซึ่งเรียกได้ว่าสั่นสะเทือนวงการการออกแบบแน่นอนค่ะแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะชอบสีนี้กันนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสีนี้โดนใจเพื่อนๆคนไหนกันหรือเปล่าคะอย่างสี Viva Magenta สีใหม่ของ PANTONE สีประจำปี 2023 ใครชอบแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะอย่าลืมติดตามช่อง The States Times Wide World กันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจเรื่องใดเป็นพิเศษแล้วอยากให้เรามาเล่าเนี่ยค่ะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกได้เลยนะคะส่วนวันนี้ขอตัวไปอินกับสีมาเจนต้าแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ